บนไว้ว่าจะวิ่ง รอบตลาด
เย้ได้แชมป์แล้วค่ะ
โอ้โห ตลาดสดหรือตลาดหลังสวน อ๋อถ้าตลาดหลังสวนพอคุ้มไว้
ทีมงานพี่บัวขาว
เชิญครับเชิญครับ
เรือเรือจากสามครับ
คนไหนพ่อควาน
มีไม้ลงมาครับออกไปเลยครับ ช่วงที่รอเรือโดนสิงออกไปเลยครับขอบคุณครับ
เย้
ครับขออนุญาตขณะที่รอ
ช่วยด้วยแจ็คด้วยช่วยด้วยแจ็คด้วยเดี๋ยวมันจะชกตายมันจะชกตายเรือมันนำไปมาสองคนไม่ตามไม่ได้บางคนไม่บางคนไม่ยอมต่อไม่ต่อแต่ครับไม่ต่อแต่ครับบอกว่าบอกว่ายังไงยังไงผมก็สู้ยังไงยังไงผมก็สู้จะแพ้ชนะไม่ว่ากันและเทพมังกรยอมครับยอมครับ ขอให้ประกาศสิทธิ์ออกของต้องได้ของอย่างเดียว
มาดูคู่นี้จะเป็นยังไงเทพแดงก่อนเทพมังกรเพชรนาคาในนามของช้างดำปีที่แล้วนี่ได้ครองแชมป์ได้ครองแชมป์มาปีนี้ว่าอย่างไรจะแชมป์จะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหรือไม่ในเมื่อพรประกาศสิทธิ์ปอนำโชคขอบอกพ่อแม่พี่น้องว่าโอ้โหกุ้งหอยปูปลาน้ำเดิมแตกกระจายไม่ยอมกันเลยเว้ยตอนนี้ทางด้านขวาทางด้านขวานำไปเล็กน้อย
เอาเลยครับท่านผู้ชมนี่เรามาตามชมเรือคนเสือสิงห์กระทิงนั้นมาอยู่ในคลองหลังสวนมาแล้วน้อยเอาละไว้ตอนนี้เทพประกาศสิทธิ์ปอนับโชคได้เปรียบเล็กน้อยไม่มากไม่หมายประมาณหนึ่งโยกขอได้หนึ่งโยกขอได้เทพประกรณ์เพชรนาคาจะไล่มีที่ตามจะทันเรือไม่ทันแชมป์เก่าแชมป์เก่าชุดช้างนั้นจะไล่มีที่ตามทันไม่ทันผ่านหลังสุดท้ายผ่านหลังที่สามไปแล้วผ่านหลังที่สามไปแล้วเทพประกาศสิทธิ์ปอนับโชคยังได้เปรียบอยู่ประมาณสองช่วงโค
เอาละครับตอนนี้เทพประกาศสิทธิ์บอลนำโชคบอลพายบอลพายเทพประกรณ์เทพประกรณ์เพชรนาขายวาสองเจ้าของว่ายังไงฝีพายชุดนี้ฝีพายชุดนี้รวมดาวรวมดาวทีมรวมดาวไม่ธรรมดาเอกของดาวรวมดาวบอลนำโชคบอลพายนำหน้าทีมตั้งหลังแนวของเทพประกรณ์เพชรนาขาย วาสองคนไล่เบียดไล่บี้ไล่จีไล่ตามไล่ทันไล่ทัน
เอาละเว้ยเอาละเว้ยช่วยดูไอ้แจ็คด้วยช่วยดูไอ้แจ็คด้วยเดี๋ยวมันจะชกตายมันจะชกตายเรือมันนำไปมาสองอย่างคนไล่ตามไปเทพมังกรเทพมังกรไม่ยอมต่อไม่ต่อแต่ครับไม่ต่อแต่ครับบอกว่าบอกว่ายังไงยังไงผมก็สู้ยังไงยังไงผมก็สู้จะแพ้ชนะไม่ว่ากันและเทพมังกรยอมครับยอมครับ ปล่อยให้ประกาศสิทธิ์ออกโขนต้องได้ธงอย่างเดียว
คณะกรรมการ
โชคครับ
โอ้โห อะไรก็เอาไม่อยู่
โอ้โหอันนี้เดินทรงตัวให้ดูเลยค่ะ
โชว์ความสามารถในการทรงตัวบนโขนเรือเลยนะครับสำหรับพี่เก่งมือระเบิดครับคือช่วงท้ายเองเนี่ยต้องส่งสัญญาณบอกในทีมเลยนะว่าเบาได้แล้วอ่ะ
ได้แล้ว